แนวประมาณไหน
อันนี้มันคืออะไรครับ
อันนี้ก็คือแผ่นแปะบรรเทาปวดจากสารสกัดไพลแล้วก็เสลดพังพอนค่ะ
แผ่นแปะบรรเทา
ปวด
จากสารสกัดไพล และสารสกัดเสลดพังพอนต้องใช้สองอย่างเลยล่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ทำไมเราเลือกสองอันนี้
เพราะว่า เราเนี่ยต่อยอดมาจากผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำมันนวดไพลกับเสลดพังพอนมาด้วยค่ะ
เสลดพังพอนสกัด
ใช่ค่ะสกัดกับน้ำมันงาสกัดเย็น
เดี๋ยวอันนี้คือ
อันนี้เป็นตัวไพลค่ะ
ไฟนี่แล้วเสลดพังพอน
นี่ค่ะจะเป็นเสลดพังพอนตัวเมียค่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้
ต้องใช้ตัวเมียเท่านั้น มันมีตัวผู้กับตัวเมียหรือว่าไง
และ ใช่ค่ะ
ต้องใช้ตัวเมียอย่างเดียว โอเคเมื่อมีสองอันนี้แล้วทำไงต่อเมื่อได้สองอันนี้มาแล้ว
เราก็จะ นำมาสกัดก่อนนะคะก็คือนำลงไปเคี่ยวกับน้ำมันงาสกัดเย็นค่ะ
ครับ
แล้วมันก็จะได้มีน้ำมันระเหยออกมาเป็นแบบนี้เลย
อ๋อโอเคมีใส่อะไรเข้าไปบ้างก่อน
ใช่ อะไรนะคะ
มีใส่อะไรเข้าไปบ้างไหม
ไม่มีค่ะ
ใช้แค่สองตัวนี้แค่นั้นเอง
ใช่
สกัดเย็นออกมา
ใช่ค่ะ
แล้วนี่คืออะไรบ้างในตอนนี้
อันนี้ก็คือเป็นส่วนประกอบในการทำแผ่นแปะที่เป็นลักษณะนี้
อ๋อ โอเคเอากิ่งหอยสองตัวเนี้ยแล้วก็มาผสมกันนี่จนเป็นแผ่นแบบนี้
ใช่ ใช่
อ๋อโอเค อันนี้เป็นแผ่นมีสามสูตรเป็นยังไงบ้างสามสูตรนี้
สามสูตรนี้ก็จะมีแค่ตัวไพลที่เพิ่มขึ้นในอัตราละ10อะค่ะ มี10ต่อ10 20ต่อ10แล้วก็30ต่อ10เพราะว่าเราจะให้ไพลเนี่ยเป็นตัวสารสกัดหลักค่ะซึ่งบรรเทาอาการปวดบวมได้ดี
อือฮึ
ส่วนตัวนี้ก็จะช่วยลดอาการอักเสบได้ แล้วก็จากพวกพิษแมลงสัตว์กัดต่อยอะไรเงี้ย
อืม แผ่น จับยกดูได้ไหม
ได้ค่ะ แต่ว่าจะเด้งดึงนิดนึง
มันตัวอะไรที่มันทำให้เหนียวเหนียวเวลาแปะที่ไอเนี่ย
ก็จะมีสารก่อตัวสองตัวก็คือเป็นกลูโคแมนแนนกับคาราจีแนน
คูโคแมนแนน
ใช่ค่ะ
คาราจีแนน
จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ ตัวแผ่นของเราเนี่ยมันออกมาเป็นแบบเนี้ย
อ่าฮะ
เป็นสารก่อตัว
แตะได้ป่ะ
สารก่อได้
อ๋อมันก็จะแบบ
ใช่ค่ะ
มันยุ่นๆแบบ
มันเหมือนเยลลี่แบบเด้งดึง
เหมือนเจลลี่ ครับ
จะมีกลิ่นเมนทอนด้วย
อ๋อมีกลิ่น เมนทอล
ใช่
โอเคแล้วพอเสร็จแล้วมันต้องเอาไปผึ่งอะไรไหมหรือว่าทำแบบนี้เสร็จแล้วใช้ได้เลยต้องไปตากอะไรอีกป่ะ
ก็หนูก็ต้องรอให้มันเซ็ตตัวก่อนหลังจากเราทำมันจะมีความเหนืดค่ะก็คือไม่เป็นเนื้อแบบนี้เลยเราก็จะต้อง ใส่ตัว โพลีซอเวตนะคะเข้าไปเพราะว่ามันจะเป็นทำให้เซ็ตตัวไวขึ้นนะคะ
อ่า
ใช่ค่ะแล้วเราก็ต้องรอเซ็ตตัวจนกว่า มันจะเซ็ตตัวค่ะแล้วก็ตัดใส่พิมพ์ได้เลย
ตัดใส่พิมพ์
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ได้เอาพิมพ์มา
อันนี้เราวัดขนาดเราเองเลยค่ะเพราะว่าไม่มีพิมพ์ ใช่
อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว
ใช่
ขายอยู่อันเท่าไหร่แบบนี้
ตอน นี้มันอยู่ในขั้นการทดลองยังไม่มั่นใจมากค่ะ แต่คาดว่าจะขายในราคา 29 บาท
29 บาท
ใช่
ช่วยบรรเทาอะไรได้มั้ง
ก็ช่วยบรรเทาปวดบวม การปวดเกร็งของกล้ามเนื้อแล้วก็จากพิษแมลงกัดต่อยอะค่ะ
อ่าฮะ เรื่องของความเชื่อมั่นของผู้บริโภคมีการเข้าไปทดลองมีการเข้าห้องแลบอะไรไหม หรือว่า
ในการเข้าห้องแลบยังไม่มีค่ะ แต่ว่าเราได้ให้ผู้ที่มี อาการปวดบวมอะไรเงี้ยค่ะ ลองทดลองใช้จริง ๆ เลย
ก็ยังไม่มีผลข้างเคียงอะไร
ไม่มีค่ะ
ก็เบื้องต้นก็คือใช้งานได้แล้ว
ใช่ค่ะ อาจจะไม่ได้หายปวดสนิทแต่ลดบรรเทาอาการปวดที่มีจากเดิมมาก
โอเค สู้นู้นไม่ไหวแล้ว เสียงมาแล้วอยู่แผนกอะไรครับเนี่ย
อยู่หนูมาจากแผนกธุรกิจค้าปลีกจากวิทยาลัยอาชีวการศึกษากาญจนบุรีค่ะ
โอเคขอบคุณมาก ท่าม่วงนะอยู่ท่าม่วงว่ะ
อยู่ในตัวกาญจนบุรีเลย
วิทยาลัยอะไรนะ
อาชี